ครับ
ค่ะ
รางวัลละครโทรทัศน์ยอดเยี่ยมมีผลงานที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้
ฉันกำลังสนุก อยู่กับการไล่ล่า
เวียงร้อยดาวผลิตโดยบริษัท Act Art Generation ออกอากาศทางช่อง 3
ใครจะเป็นรายต่อไป นี้มึงกับกูต้องตายกันไปข้างเลยอีเวียแก้ว
ราคาสามีจดทะเบียนของเธอแค่นี้
สามีตีตราผลิตโดยบริษัททองเอนเตอร์เทนเมนต์ออกอากาศทางช่อง 3
ที่แกอยากรู้ตลอดมาว่ามันคืออะไร
มาลีเริงระบำผลิตโดยบริษัทฮูแอนฮูออกอากาศทางช่อง 3
จดหมายหนูมาลี
ไอ้นี่มันหน้าด้านไม่มียางอายทำตัวเหมือนหมูเหมือนหมาอดอาสมไม่ได้
อีสาระวีช่วงโชติผลิตโดยบริษัท Exact Scenario ออกอากาศทางช่อง 5
เราสามคนจะรักและช่วยเหลือกัน ไม่มีใครมาทำลายความ
กุหลาบเล่นไฟผลิตโดยบริษัทพอดีคำออกอากาศทางช่อง 7
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเห็นแก่เงิน
ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณธันวาสุริยจักรนะครับคุณทิสาวริธิสาคุณซัมมี่บันทิตานะครับเป็นผู้เชิญรางวัลและก็ช่อดอกไม้นะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญคุณเทพชัยหย่องครับบรรณาธิการอำนวยการเครือเนชั่นครับเป็นผู้มอบรางวัลครับ
เอาละค่ะ
คราวนี้นะฮะจะเป็นสาขาละครโทรทัศน์ยอดเยี่ยมกันบ้างนะครับ
ลุ้นนะคะลุ้นมากๆเลยล่ะค่ะ และ สาขาละครโทรทัศน์ยอดเยี่ยมได้แก่ เรื่องอะไรคะ
เรื่อง
เรื่องอะไรนะคะ สามีตีตราค่ะ โดยบริษัททองเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดทางช่อง 3 นะคะ
ความยินดีกับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
พี่แอนด้วยนะครับแล้วก็ทุกคนนะครับสำหรับละครเรื่องสามีตีตรานะครับ
ใช่แล้ว เป็นละครแห่งปีจริงๆนะคุณเป๊ก
ใช่ครับ
สนุก มากดิฉันดูอยู่ที่บ้านติดมากเลยค่ะ
ใช่ผมว่ามางานกาแล็กซี่แบบนี้คนที่อยู่ดาวพลูโตยังแอบดูเลยนะครับเนี่ยโอ้โห
แน่นอน
ครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับผู้เชิญรางวัลนะครับแล้วก็เรียนเชิญนะครับ ผู้จัดนะครับผู้กำกับนักแสดงทุกท่านนะครับได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยเชิญพี่แอนเลยครับ
เชิญค่ะ
จริงๆขอขึ้นมาเป็นทีมนะคะเพราะว่าพวกเราทำงานด้วยกันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะก็ อย่างที่พี่แอลบอกไปแล้วอะค่ะก็ขอบคุณตามพี่แอลเลยนะคะทุกละครเวลาจะทำเนี่ยมันทำคนเดียวไม่ได้อะค่ะทุกคนต้องทีมเวิร์กนะคะ แล้วก็แอนโชคดีอย่างหนึ่งที่ได้ผู้กำกับอย่างพี่แอลที่เป็นครูสอนแอนหลายอย่างนะคะที่ทำให้แอนได้เรียนรู้งานผู้จัดด้วยอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็แอนได้ความรู้อะไรเยอะแยะนะคะแล้วก็ได้นักแสดงที่เขาตั้งใจมากทุกคนแข็งแรงในหน้าที่ตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยทำให้งานมันออกมาลงตัวในทุกบทบาทนะคะทุกคนเลยที่เล่นไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คุณพ่อในเรื่องนะคะและที่สำคัญแอนได้บทประพันธ์ที่ดีมากๆนะคะที่ทำให้ตัวละครทุกตัวมีจิตวิญญาณมีตัวตนที่ชัดเจนนะคะแล้วก็ที่สำคัญขึ้นไปอีกคือคนดูนะคะคนดูตอบรับและให้กำลังใจพวกเรามากๆละครผู้หญิงเชื่อเฉือนเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะคะสำหรับเราเนาะแอนขอบคุณมากๆถึงแม้วันนี้ จุ๋ยกับโป๊ปจะไม่ได้แอนเชื่อว่าสิ่งที่เขามีความสุขคือพวกเรา ได้รางวัลนี้ร่วมกันนะคะแอนขอบคุณทุกๆคนจริงๆรวมทั้งพลอยและนักแสดงทุกคนทีมงานคมชัดลึกกรรมการทุกคนทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม ยินดีกับทุกคนนะครับในละครสามีตีตราด้วยนะครับผมก็ได้ไปแล้วนะฮะกับละครโทรทัศน์ยอดเยี่ยมในปีนี้ครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะ